สวัสดีครับน้องๆกอไก่ตันมาแล้วครับวันนี้ มาดูครับ ไอ ดี นี้มีอะไรบ้าง ไอ ดี นี้นะมีหกหมัด นี่ ไอ ดี นี้มีหกหมัด skill mastery ครบเลยก็มีผล dark ด้วยนะผล dark โอ้ผล dark ที่ใครๆหลายคนชอบเล่นนะครับแล้วมีนี่ครับ ดาบคู่โอเด้งดาบคู่โอเด้งก็มี mastery ครบสามร้อยเจ็ดสิบห้านะครับแล้วก็มีเงิน ยี่สิบเก้า ล้านมี fragment นะแปดหมื่นเก้าพันแล้วครับเลเวลตันด้วย ดู item นะ item ในกระเป๋ามีอะไรบ้างโอ้โหดาบมีดาบด้วยมีดาบหลายอย่าง Midnight ก็มีนะครับ Saber ยามะ แล้วมีผลมีผลสีแดงอีกมากมายนี่ ผล Shadow ผลโมจิผลช้าง ว้าว ไอ ดี นี้มันของตึงครบๆเลยนะครับเนี่ย นะครับใครอยากได้ไอดีนี้นะที่มีกิจกรรมจะแจกให้นะครับน้องก็ไปตามกันได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับด้านล่างพี่จะลงรายละเอียดไว้นะครับใครอยากจะเป็นเจ้าของตึงๆลงไปแอคเพื่อนได้เลยนะครับน้อง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับบ๊ายบายครับโชคดีครับอย่าลืมตามไปนะครับบ๊ายบาย